ถ้าใครจะมาบอกว่ามีการใช้กฎหมายจริยธรรมนักการเมืองไปรังแกกันเนี่ย ผมจะบอกให้ คนแรกที่เริ่มเอามารังแกกันก็คือพรรคก้าวไกล <laughs> กับพรรคเพื่อไทย เพิ่นก็แค้นไง เพิ่นว่าจะเมี้ยนธรรมนัสจะจะ กูสิเมี้ยนมึงคักๆ กว่านะ พมนเนี่ย ปรากฏว่าแป้งรอดไปได้ ก้าวไกลกับเพื่อไทยเพิ่นก็แค้น ก็ไปศึกษารัฐธรรมนูญมาใหม่ครับ ค้นพบว่าเฮ้ย มันมีเรื่องจริยธรรมนี่หว่า เพิ่นก็เก็บกดมานานก็จัดการอย่างเต็มที่ คนที่ซวยคือใครครับ คนที่ซวยก็คือพี่สิระ <laughs> สิระ เจนจาคะโดนเข้าไปกับเอ๋ปารีณา โดนคดีจริยธรรมเข้าไปครับ เอ๋ปารีณานี่ ต้องบอกว่าคุณเอ๋เขาก็ไม่ได้ทำความผิดนะ คดีเล้าไก่ของเอ๋อะ ก็พ่อเขาให้ เราต้องบอกให้นะครับ ถ้าใครก็ตามที่บอกว่าจะใช้กฎหมายจริยธรรมนักการเมืองมากลั่นแกล้งกันน่ะ ผมจะบอกให้ว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยน่ะ เริ่มก่อนเพื่อนเลยนะครับ พวกคุณนี่แหละพาทำ ทีนี้น่ะ ดาบนั้นก็เลยคืนสนองครับพี่น้องครับ พรรคอื่นๆ นักการเมืองทั้งหมด เขาก็เห็นแล้วครับพี่น้องครับ เขาก็ซัดพวกก้าวไกลคืนพี่น้องครับ ซัดก้าวไกลคืนอะไรครับ ซัดก้าวไกลคืนที่ยายช่อนั่นไง ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว ไอ้พวกก้าวไกลเพิ่นหัวเราะสนุกสนานว่าเพิ่นอ่าน ไอ้พวกไอลอว์นั่นแหละที่ปรึกษาเพิ่นน่ะ หัวเราะคิกคัก โอ้ยมันละเว้ยงานนี้ กูใช้กฎหมายเล่นงานมึง ชอบพูดนักนิติสงคราม ตัวเองนั่นแหละเป็นคนจุดประเด็นให้พวกก้าวไกลใช้เรื่องนี้เล่นงานคนอื่น เห็นไหมล่ะ ก็ได้ผลจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าพวกก้าวไกลมันก็ฉลาดจริง แต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้โง่ เขาก็เรียนรู้ครับพี่น้องครับ เขาก็เมี้ยนเพิ่นคืนตัว บัดทีนี้ยายช่อพรรณิการ์ก็โดน <laughs> ดาบนั้นคืนสนองครับ หลังจากนั้นนักการเมืองไทยทุกคนรู้แล้วต่อไปพี่น้องครับ มีอาวุธใหม่ที่ร้ายแรง เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องไปอ้างอะไรถึง 112 แล้วต่อไปนี้ ไม่ต้องมีใครไปพาดพิงถึง 112 ไม่ต้องมายุ่งกับท่าน ท่านไม่ได้สนใจ ไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกับเรา มันมีทางออกให้พวกนักการเมือง ถ้าพวกเองอยากจะตีกันน่ะ รัฐธรรมนูญจัดให้ ลุงตู่เขาเตรียมไว้ให้แล้ว นี่ไงจริยธรรมนักการเมือง เอากันให้สะใจ ตีกันให้เต็มที่ ผลสุดท้ายผมจะบอกให้ ไม่ทราบว่าใครหรือเปล่า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประเทศไทยอยู่หรือยังไงฮะ มันก็เลยต้องใช้กฎหมายนี้อีกหนึ่งดอกครับ จัดการกับเศรษฐานี่ไง <laughs>